อ่ะมาที่นี่เลขธูปนะครับเดี๋ยวเขาทองน้ำก้นผมเด้อ
หนึ่ง
มือผมพอ
เก้า ห้า อ่ะมาแล้วนะครับเลขธูปนะครับหนึ่งเก้าห้า
อ่ะ
ชุดใหญ่ชุดใหญ่
โอ้ยขนลุก
เลขเก่าตัวเก่าตัวเดิมเลย
มันแปลกมองไหนหูว่า มันจุดได้ตัวเก่าไหมผมนี่ว่าว่าได้ว่าเป็นเลขหยังคือมันจุดได้ตัวเก่า
หนึ่งเก้าห้า อ่าหนึ่งเก้าห้า
งวดก่อนผมมาจุดได้ตัวนี้แค่มันสลับกันว่าอ่า ครับงวดก่อนผมจุดได้หาหนึ่งเก้าเอาผมว่าอันงวดก่อนแน่นี่ไม่ได้ว่างวดนี้
นี่บ่
ผมก็ถามปูไม่แม่นบอกปู สิจุดไม่กันนะมานะ
นี่นะครับชุดเต็มชุดเต็มมาแล้ว
แต่สุดท้ายผมได้ตัดสินใจเอาคันผมจุดไม่ผมคือสิเสียใจเพราะว่ามันออกเนาะ
นะ
นะครับเพราะว่าเก้าหนึ่งมันหัวก็ออกไปวางวันที่สิบหกกันยา
อ่าเจตังเจตัง
อ่าหรือหนึ่งกันยานี่แหละมันเพิ่งออกไป
ไม่ภายใน
แต่ว่าทุกอย่างเป็นไปได้เหมือนครับ งวดนี้เจ็ดเก้าผมยังกล้าให้ตัวเก้าเลย
อ่ะ
และธูปก็ขึ้นจังสี่